มาที่นี่อีกนะฮะเรามาลุ้นกันว่ามาทำอะไร
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู
เอาแล้วพี่มนาอยู่ตรงไหนอ่ะ
Channel นะคะขณะนี้ก็ รถมาแล้วนะคะ
โรงพยาบาลมารับใคร
ให้เขาให้เขาถอยไปก่อนหรือว่าเขาจะถอยลงทางโน้น
รถพยาบาลนะคะ น่าน่าจะถอยลงมั้ง
มาทันพอดีเลยค่ะ
ค่ะอันนี้ก็รถมาส่งพี่มันน่าจะมาส่งพี่มานานะคะ
น้องใส่ไปไหนกันค่ะ
ว่าพี่มานาไม่สบายเมื่อเมื่อตอนกลางวันตอนบ่ายนี่แหละค่ะเพิ่งเอาไปโรงพยาบาลนะคะ
พี่มนากลับมาแล้วนะครับผม รอแป๊บนึงนะครับ
นี่นะ
มาทันพอดีเลยนั่งเฝ้าอยู่ก็ไม่ทันได้ไงครับเฝ้าตัวอยู่
นี่นะคะ ค่ะ
สวัสดีครับผมขอถ่ายหน่อยนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขออนุญาตถ่ายค่ะ
เอฟ ซี เป็นห่วงลุงมานามากเลย
ค่ะ
อืมมาส่งคุณมานานะฮะ
อ่ะ
โอ้โหเป็นยังไงบ้างเนี่ย
เป็นไงบ้างลุกขึ้นมาไหวไหม
เป็นไงบ้าง
ลุกไหวไหม
ไหวไหมคะ
เอฟ ซีถามว่าเป็นไงบ้าง
เราค่อยๆลุกค่อยๆลุกนะ
นายนายมา เอากล้องมา
ไม่ได้ต้องช่วย
จะได้ไหม
กำลังกำลังกำลัง
โอ้ย
เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เขาพยุง
ให้เจ้าหน้าที่เขาไปอยู่
เอาไม่ ไม่ไปส่งถึงที่เหรอหรือว่าไง อ๋อให้นอนกระท่อมน้องนัท
เดินไหวไหมเพราะว่ามันต้องเดิน
ใช่ถ้ามันไม่เดินแล้วมันจะตึง
อ๋อ
อ๋อ ต้องเดินต้องเดิน
คือเจ้าหน้าที่พยายามอยากให้เดินด้วยตัวเองนะ
ใช่ฮะจะให้พยายาม
ค่ะค่ะให้พี่มานาเดินด้วยตัวเองนะคะ
จะเดินด้วยตัว
โอเคนะ
ค่ะถ้าไม่งั้นเดี๋ยว
เอง
เดี๋ยวลงมาจากรถนะ
เส้นจะตึงนะคะ ค่อยๆนะคะโอ้ย
ให้มันยืด
บอกให้พี่เพชรเคลียร์หน้าบ้านให้หน่อย
ปวด จ้าจ้า
พี่มานาจะนอนแช่หน้าบ้านหนูก่อนเขานอนเต็นท์มันยังไม่ได้
อืม
เพชร
อืมต้องพักก่อน
ก็คือตอนนี้ให้ให้เดินหรือว่าพักก่อน
เออ
รองเท้าพี่มานาอยู่ไหนอะ
ไปเข้าไปเข้าไปตรงนี้ครับเข้าไปตรงนี้เข้าไปตรงนี้
รองเท้าไม่ได้มา
มี
ค่ะนี่นะคะก็ไปรับพี่มานามานะคะ ค่ะ
เข้าไหนอะเข้านี่แหละ
ค่ะให้พี่
นอนนอนนอนบ้านไหนดี
นี่บ้านหนูนี่เข้านี่เข้านี่เข้านี่
เข้าตรงนี้เหรอเข้าตรงนี้
นี่นะ
เส้นเส้นเป็นที่เส้น
นี่นะคะ ค่ะก็ ให้พี่มานาเข้ามาพักนะคะ พักที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดก่อนนะคะ ค่ะเพราะว่าเส้นยืด
ได้
นะคะ นี่นะคะ
ระวังเชือกเด้อ
นี่
เชือกอะไรเชือกอ๋อเชือกไอ้เจ้า
เชือกเชือก มันโถ
นะ มาเข้ามา
นี่นะคะก็คือน้ำใจยูทูบเบอร์นะคะค่ะช่วยดูแลซึ่งกันและกันเหมือนพี่น้องนะคะ
นอนพื้นราบนิ่งๆ
เส้นยืด
เส้นยืด
คำแนะนำยังไงบ้างคะพี่ เขาบอกว่าให้ ทำกายภาพบำบัดแล้วถ้าไม่ดีต้องผ่า
อ๋อ อ๋อ
ถึงขั้น
ยก
ผ่าเหรอ
ผ่า
ยกขาได้ไหมคะ
ถ้าไม่หายก็คือผ่า
ใช่
อ่าอ่าอ่าลอง
อืม
คือต้องนอนนิ่งๆใช่ไหมพี่มานา
ใช่ต้องนอนนิ่ง
อย่างนี้เลยอ่ะ
ต้องนอนอย่างนี้เลยบอก
ๆพี่พี่เฟื่องเอาหม้อขึ้นให้หน่อย
จ้าจ้า
ไม่รู้จะไปถ่ายคลิปถ่ายคลิปได้หรือเปล่า
โอ้ยไม่ได้ไม่ต้องเลยไม่ต้องคิดเลย
เฮ้ยต้องเลยยังจะคิดจะถ่าย
นอน
เอาตัว
คลิป
ไลฟ์
เองให้
ไม่ต้องถ่ายคลิปหรอกนั่ง
สดพอ
รอดก่อน
ไลฟ์ตัวเองเลย
ไม่ต้องห่วง
เอาตัวเอง
ผมถ่าย
คลิป
ให้
ได้ได้อยู่ผมจะถ่าย
ค่ะไม่ต้องห่วง
หายดีก่อน
คลิปเนี่ย
คลิป
ไลฟ์ตัวหลังไลฟ์ตัวเองก็ได้
หัวห่าง หายหายอะไรได้
เดี๋ยวตั้งกล้องให้แล้วก็นั่งไลฟ์ตัวเองเนี่ย
พี่
เออ
ได้
ค่ะ
ขอบคุณ
เอฟ ซี รู้
คุย
มากเสร็จ
แล้ว
นั่งคุยเอา
แล้วเหรอ
เอฟ ซี เขารู้หมดแล้ว
ครับพี่ขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณ
มาก
พี่ขอบคุณ
ค่ะ
นะคะ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
เอฟซี
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
เขารู้หมด
ค่ะ
ครับ
แล้ว
ขอบคุณนะครับที่มาส่งนะ
อืม
ขยับไม่ได้เลย ขยับไม่เจ็บ
ให้เขาให้นอนตะแคงอย่างนี้ใช่ไหม
แต่ว่าก็ดีขึ้นมาหน่อยแล้ว ยาคลายเส้นชาก็ดีขึ้นหน่อย
พี่มานามนอนราบไปเลยหมอบอก
เดินมาเหยียบขา
เหยียดเหยียดขาเลย
เหยียดเลยเหยียดเลย
ไม่รู้จะเกะกะบ้านหรือเปล่า
พี่เหยียดเลยค่ะ
เออนอนเถอะ
ไม่เป็นไร
ถ้าถ้าเกะกะเนี้ยยักลง
ไม่เป็นไรตอนนี้มันดิ้นไม่ได้แล้ว
ไม่นอนแล้วไม่
คือบ้านผม
ไม่เป็นไรนอนรวด
นอน
ตอนนี้ดิ้นไม่ได้แล้ว
นอนโลด เขาห้ามขยับเขยื้อน
ค่ะ
พี่มานาฉีดยา
เขาให้ยาอะไรมาบ้างเนี่ย
ให้ยา อันนี้เป็นยาแก้อักเสบลดบวม
อ๋อ
อันนี้เป็นยา
อืม
แก้ปวดตึงทำให้ง่วงนอน
อ
คือหืมอเขาแจ้งว่ามันเป็นอาการของอะไรเอ่ย
ม
กระดูกทับเส้น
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 กระดูกทับเส้นโอ
บอก
คือ้ เจ็ดวันแรกผมยกของหนัก
อืม
อืม
ยกของหนักมันก็เสียวแป๊บๆอยู่แต่ว่ามันก็ถือว่าเราก็ยังทำงานได้เนาะยังถ่ายคลิปถ่ายอะไรได้แต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
อาการคือมันเสียวแป๊บๆแต่
อืม
ค่ะ
เวลานั่งมันก็จะเสียวแป๊บๆทีนี้นะฮะเมื่อเช้าเนี่ย
ค่ะ
ตอนเช้าเช้า จามไปสองครั้ง
เออ
ปื๊ดเลย
อือฮึ
จามแรงใช่ไหม
ชาไปเลย ใช่
ตามแรง
มันหมอเขาบอกว่าเกี่ยวข้องกับการจามอะไรหรือเปล่า
มันเป็นเขาเรียกว่าอาอาการปวดฉับพลัน
อือฮึ
อ๋อ
อืม
อือฮึ
ของกระดูกสันหลังแล้วนี่เขาไปเอ็กซเรย์ดูเขาบอกว่ามีกระดูกไขข้อตรงบริเวณหนึ่งมันมันทรุดมัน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 ผิดรูป
โอ้ ค่ะ
อ๋
อืม
อืม
อ
อ่าแล้วอย่างนี้คือต้องพักฟื้นอย่างน้อยกี่วัน พี่
ก็น่าจะนานอยู่แล้วต้องทำกายภาพบำบัด
บอก
พี่มนาว่าจะไปบ้าน
ผม
โอ้ขับรถไปไหวเหรอ
จะลองดูผมจะลอง พักดูสักวันสองวันที่นี่ถ้าไม่ดีขึ้นก็อาจจะรบกวนยูทูบเบอร์ไปส่ง
อ่า ไม่แล้วมันการนั่งรถไปมันจะอันนั้นหรือ
ไป
ใช
เปล่าล่ะให้รถโรงพยาบาลเขาไปส่งก็ได้นะ
ไป่ส่ง อาจจะเก็บข้าวเก็บของแล้วก็ให้ไปส่งที่ที่บ้านอยู่ที่บึงกาฬ
ให้รถโรงพยาบาลไป
อ๋อ ให้
อืม
เออบ้านอยู่ที่บึงกาฬนี่เอง
รถโรงพยาบาลไปส่งดีกว่าพี่
อ๋อครับผม
ดูก่อนจะจะเป็นยังไงเนาะถ้าเกิด
อืม
พอไหวหน่อยก็อาจจะต้องนั่งรถยูทูบเบอร์ไปถ้า
อืม
ใช่
ไม่ไหวจริงๆก็ต้องนั่งรถโรง
รถโรงพยาบาล
ใช
พยาบาล
ดีกว่า
่
เออว่ารถโรงพยาบาลเขามี
ใช่ผมมีผมมี
safety ให้
ผมมีล้ออยู่เดี๋ยวผมเอาใส่ล้อไปก็ได้
ล้ออะไรเอ่ย
เอาเอาล้อยู
รออะไร
ล้อยู
เหรอ
ล้อยู
ตอนนั่งไปนี่แหละ
ตอนนั่งไปนี่แหละใช่
ไม่ตอนเขาไม่
อ๋อ
อ๋อไอที่รถรถนั่งคน
ให้นั่ง
ใช่
พิการใช่ไหม
คนพิการใช่
ไม่ไม่
อ๋อ
ใช่เอาล้อยูไป
เขาไม่ให้เขาไม่ให้นั่งนะ
อ๋อ
เขาไม่ให้นั่งเหรอ
สายบุญนะเขาให้นอนราบ
ให้นอน
ให้นอนไปใช่ไหม
ให้นอนราบ
ก็ต้อง
ใช่ให้
อ๋อ
เอนเบาะไป
นอนราบ
ก็ต้องนอนเบาะหลัง
ค่ะ
เออ
นอน
นอน
นอนเบาะหลัง
เบาะหลัง
นอนยาวไป
ยาว
ยาว
เลยอ่ะ
ใช่นอนเบาะหลัง
อ๋อ
เขาให้นอนยาวไปเลย
อืมประมาณนั้น
ขยับตัวไม่ได้เลย
ตอนนี้ยังเก็บ
แล้วตอนนี้ยังปวดอยู่ไหมพี่
ยังเก็บอยู่ไหมฮะ ยังปวด
อืม
แต่ว่า
อืม
ไม่รู้จะเดินได้หรือเปล่า
ปัญหาคือ ปัญหา
กลัว
เดิน
ที่
มากเลยอ่ะ
ได้เดินได้เดินได้
สู้ๆครับสู้
ได้ไม่เป็นไร
เดินได้พี่สู้ๆค่ะ
สู้ๆต้องได้คือตาม
ไม่เป็นไร
ๆสู้ๆครับต้องผ่าน
ทำตามที่
สู้ๆนะ
ไปได้ต้องผ่านไปให้
หมอ
ใช่
ได้
ไม่เคยเจอ
ใช่
หนักอย่างนี้มาก่อนเลยในชีวิต
โอ้ยไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็หายค่ะพี่เดี๋ยวก็หาย
เดี๋ยวจะยังมา
ค่ะ
ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนในชีวิตเลยของผมนะไม่เคยเจอแบบนี้
ให้กำลังใจเขา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับฝากช่องที่ปากแปร
ว้าย
ก็อยู่ดีไม่แห้ง
ขยับขาก็ได้เอวขยับก็ได้
อืม
ทุกอย่าง
แล้วหมอเขาจะว่าอะไรบ้าง
ขยับว่าเป็นกระดูกทับเส้นกัน
กระดูกทับเส้นกระดูกทับเส้น
กระดูกทับเส้น แล้วบัดนี้สิเฮ็ดจังไดไปกับชีวิต
ถ้าถ้าถ้า
รักษาตัวจากมือสอง
ถ้าไอ้
ไม่เป็นไรพักฟื้นก่อนก็ได้
ถ้าผ่าดิ
พัก
ถ้าผ่าชี้เมื่อผ่าตาบานบ่
สิกลับบ้านไปรักษาตัวอยู่บ้าน
เออบ้านอยู่บึงกาฬ
ไปบึงกาฬ
อ๋อคนบ่ไกลบ่ไกล
บ้านอยู่ปทุมเมืองบ่
อันบ้านอันบ้าน
ครอบครัวอยู่ปทุมเมืองบ่
เออครอบครัวทั้งอยู่ปทุมแต่ว่าบ้านพ่อบ้านแม่
บ้านพ่อบ้านแม่อยู่บึงกาฬ
เวลาเจ็บเวลาไข้
อันนี้อันนี้แม่บ้านรู้หรือยังคะพี่รู้แล้วใช่ไหม
โทรหาเพิ่นก่อนว่าเพิ่นสิโอเคบ่
อ๋อ
อ่ะแล้วโทรหาหรือยังโทรบอกยัง
ยังไม่มีใครรู้เลยตอนนี้
อ๋อ
อ้าวอ๋อครับผม
ยังไม่มีใครรู้ทางบ้านทางบ้านไม่มีใครรู้สักคนเลยตอนนี้
อ๋อ
ลูกเมียยังรู้
ตายบัดนี้
คือเหมือนกับว่าเขาเขารู้ว่าเราเป็นไปเป็นเป็นไม่มากตอนนี้
ค่ะค่ะ
ไม่หนูว่าพี่นานาคนบอกเขานะ
ต้อง
ครับผม
ต้องรีบบอกพี่ใช่
ญาติ หูดีเจ็บไข้ได้ป่วย
บอก
ค่ะ
แล้วดื้อ
ยังรู้ว่าเราเป็นเป็นไม่
อ๋อ
รู้ว่าสบายแต่ว่ารู้ว่ารู้ว่า
มันมันบ่แม่นว่ามันบ่แม่นธรรมดานี่
เออมันเรื่องใหญ่เลย
ซีกหนึ่งพุ่นเด่น
ค่ะ
อืม
ขยับไปได้ซีกหนึ่งแวนบ่
ตอนนี้ขาคืออะไรขยับได้ไหมเนี่ย
ขยับได้อ๋อ
ได้อยู่แต่ว่ายืนยืนไม่ค่อยไหวใช่ไหม
เอวเอวนี่ปวด
อ๋อ
เวลาขยับแล้วมัน
อืม
มันจะ
ปวด
เราจะได้กี่โพก่อนดิ
อืมที่โพเล่าไปละ
ค่ะ
เป็นไงบ้างคุณมนา
ห้ามบ่ได้แล้วถ่ายแล้ว
ก็นี่แหละครับผ้าก็นี่แหละ
มันเก็บเนาะ
มาเมื่อเช้าเนี่ย
ค่ะ
วันเจ้าจับเมื่อไรบอกเมื่อขวากับเจ้าไปลงถังขยะกันนะ
แมนเมื่อเมื่อที่เขาเอาขยะไปทิ้งมาละ
เออเมื่อละ
แต่มือพุ่นติ
เออเออมันเป็น
แสดงว่าข่อยภาพเป็นตัวนี้
เจ้าละภาพไปเป็น ยกถังขยะเป็นแป๊บแป๊บเลยแต่ว่าเก็บหลาย
กลับมาแล้วครับ กลับมาจากโรงพยาบาลแล้วครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวก็หายค่ะเดี๋ยวก็
หมอเขาแนะนำยังไงให้ให้กายภาพยังไงพี่มานา
แล้วมีเจก็ไม่สบายค่ะอ๋อ
แล้วเขาไม่ได้บอกเลยให้กายภาพยังไงอ่ะ
ต้องยกแขน
เราจะได้
ยกขาหรือเปล่า
ถูกต้องไงเดี๋ยวไปทำผิดทำนั่นขึ้นมา
ไม่ได้บอก
ไม่และขายังยกได้ไหม
เขาบอกว่ามีรักษาสองวิธีเขาบอก
ค่ะ
ทำกายภาพบำบัดสองผ่าตัดเขาบอกเนี่ย
อ๋อ
แล้วเขาก็ไม่บอกวิธีกายภาพบอก
ไม่บอกเลย
แล้วไอ้แล้วหมอหนุ่มนวดก็ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้เลย
ห้ามนวดใช่ไหม
ไม่ได้เลยค่ะ อันตรายมาก
แต่ว่าคนละหมอ
ก็
ภาพบำบัดนี่สิ
หมอโรงพยาบาลกับหมอบ้านเรา
ไม่รู้จะบำบัดยังไงให้เดินหรือว่าอะไร
จะกายภาพยังไง
ก็กุ้มใจอยู่กลัวเดินไม่ได้ตอนนี้
อ่า
เดินได้เดินได้สู้ๆพี่
หมอไม่ว่าเลยเลยเขาฉีดยาคลายก็ไม่ให้เขาเขาบอก
สู้
เขาบอกว่าพยายามให้เดินให้ลุก
ครับ
ให้เดินให้ลุก
แน่นะ
แน่พยายามให้เดินให้ลุก เมื่อกี้ลงรถพยาบาลพยาบาลสองคนยังบอกเลย
ไม่ต้องต้องเอาน้ำมันนวดลงหลังก่อน
ก็คง
คิดว่านะนอนปั้ม
เมื่อกี้
เออเอาไม้พยุงดีกว่า
ไม่
เมื่อกี้
เมื่อกี้หนูโทรหาผู้ใหญ่แล้วเดี๋ยวเขาจะยืมไม้ walker ที่อนามัย
คือนวดได้แต่อย่านวดแรงนะพี่มาน
วดได้แต่เยอะนวดแรง
ต้องเป็นน้ำมันน้ำมัน
ไม่
พวกน้ำมันหมอ
ไม่ให้นวดเลย
เหรอ
คุณนวดไม่ได้เลยค่ะ ถ้ากระดูกทับเส้นเขาไม่ให้นวดค่ะ
ตอนหนูไปเอายาหมอบอกว่าห้าม
จะพยายาม
ใช่
ใช้ไม้ค้ำ ลองเดินนิดๆหน่อยๆเอา
หนูว่าช่วงแรกเอาให้นิ่งที่สุดดีกว่า
อืม
นะคะอันนี้ก็คุณมานานะคะก็มาแล้วนะคะ
แล้วจะพักยังไง
อันนี้พี่มนาก็
ฝนมันก็จะตกเนี่ย
ไปหาหมอเรียบร้อยแล้วกลับมาก็ได้ฉีดยาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ให้มาพักฟื้นอยู่ที่บ้านนะคะ
นอนข้างหน้านี้
ตอนนี้ก็อยู่ที่กระท่อมนะคะ
ไม่ได้หรอกไม่ได้ที่เต็นท์ไม่ได้
เอฟ ซี ไม่ให้นอนเต็นท์ให้นอนที่ราบ
เส้นนะคะ
นอนบนแคร่หนูเนี่ย เดี๋ยวค่อยหาวิธีว่าจะเอาแคร่ไปไว้ตรงไหน แคร่เนี่ย เดี๋ยวต้องหา
นี่ไหม
หา
นี่ถ้าไม่งั้น
ก็หางแค่แล้วก็เอาเต็นท์จะวางข้างบนไง
น้องนัท
ไม่เขาไม่ให้เข้าเต็นท์เลยคือนอนให้นอนราบไปเลย
ถ้า
นี่ไงที่นั่งเราเนี่ย วาง
ให้ให้นอนกี่ชั่วโมงล่ะน้องนัทให้นอนกี่ชั่วโมง
ก็นอนจนฝักแกจะ
ก็ต้องนอนให้นิ่ง
อืม
ให้แกกว่าจะขยับแข้งขยับขาได้
ค่ะ
พี่พนา
เพราะว่า
เป็นอะไรเนี่ย
เข้าไปเข้าไปเอ็กซเรย์
ขยับตา
ข้อมัน
เอวอะไรขยับ
ค่ะ
อ๋อข้อมันซุด
ก็คือมีข้อข้อซีกหนึ่งซุดใช่ไหม
ผมก็ไม่รู้เป็นตอนไหนตอน
กระดูกทรุดไปด้วย แล้วก็ไปทับเส้นประสาท
อืม
ตอนนี้คือคือเราก็ต้องอยู่นิ่งให้มากอย่าไปขยับมันมาก เดี๋ยวมันจะทรุด
เมื่อกี้ว่าจะไปโรงพยาบาลแล้ว
กระดูกย่อค่ะกระดูกย่อ
แต่พอดียายแคทมาถามว่ากำลังกลับมาก็เลยไม่ได้ไป
ค่ะก็
ขอตัวขอเขานอนโรงพยาบาล
ขอให้พี่มนาหายไวๆนะคะค่ะขอให้หายไวๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้ได้เดินได้นะคะ ขอให้เดินได้เราขอเอาใจช่วยนะคะ
ไปยกของหนักค่ะไปยกของหนักนะคะ
สองวันอ่ะลองดูสองวันก่อน ถ้าเกิดมันไม่ดีขึ้นผมว่าก็ควรอ่ะ เดี๋ยวมันจะลามเนาะ เดี๋ยวจะลามไป
ใครมีมุ้งใครมีมุ้งมั่งไหมอะ
แล้วพี่ด
มียุงด้วยเหรอ
ไม่ใช่กางมุ้งให้แกนอนนอนก็ได้ฝนน่ะมันไม่ตกหรอก
เอาหมุนไหม
เดี๋ยวเอากางมุ้งตรงนี้
ให้ผมนอนที่เต็นท์เหรอพี่ได้มันจะมันจะ
อุ้ยเต็นท์มันปวดหลังนะพี่มานา
เต็นท์เขาไม่ให้ลงมานอน
ใช่เพราะ
เอาแค่
เราจะก้ม
มันปวดหลังมากเลยเต็นท์นะคะ
ถ้าสมมติว่าเราจะลุกอยู่ตรง
เพราะมันไม่มีอะไรรองด้วยไง ไม่มีอะไรรองไง
แล้วจะไปฉี่ไปอะไร
นี่เดี๋ยวไปปลดอามุ้งค่อย
มันก็ยากด้วย
ฮะ
ไปปลดอามุ้งค่อยมา
เออเอา
อยู่ในห้อง
มุ้งยายแคทก็ได้
เออมุ้งแฝนนะ
แล้วตรงเนี้ยมันใกล้ห้องน้ำ
ไม่ใช่
เข้าใจไหม
มันเป็นมุ้งแฝนนะ
เออ
แฝนมาแล้วก็ดึงตอนเช้าก็มัดเอาขึ้น
เคลียร์ที่ที่มานานอนตรงไหนนอน
ผมว่านอนนอนนี้ก็ดีอะเอาเอาไอ้นี่มาก็ได้นี่เอาไอ้นี่นี่นี่เอาไอ้เนี่ยไอ้ร่มอะไรมากลางหน่อยนึง
ใช่แล้วก็เอามุ้งมาแขวนให้แก
นอนนี่แหละผมว่า
นอนนี่แหละ
ถ้าฝ
เพราะว่ามันมีแค่มีอะไร
เพราะว่าตอนที่หนูไปเอายาหมอที่อยู่ในห้องห้องฉีดยาเขาออกมาบอกว่าห้ามอย่าพึ่ง เพราะว่ามันมันอย่าพึ่งขยับมันมากมันข้อพี่เนี่ย
อืม
มันจะอันตราย มันจะหนักไปสัก